เพราะฉะนั้นพุทธวจนะที่ อาตมา ได้บอกญาติโยมมา <coughs> ตั้งแต่แรกจนกระทั่งเวลานี้ มีแต่พุทธวจนะที่ตรัสเกี่ยวกับกายคตาสติทั้งสิ้น จะเห็นว่ามีหลายพระสูตรมาก และยังมีอีกหลายพระสูตรที่เกี่ยวกับกายคตาสติ นั่นคือพระเจ้าให้น้ำหนักเน้นลงไปที่การเอาจิตตั้งอยู่กับกายมาก นะ และสรรเสริญไว้มากด้วย นะ <coughs> พระองค์เปรียบอุปมาอีกหลายอย่าง นะเปรียบอุปมาเปรียบเหมือนบุรุษจับสัตว์6ชนิด มาผูกด้วยเชือกเหนียวกับเสาเขื่อนเสาหลักอันมั่นคง จับงูจับนกจับจระเข้จับสุนัขสุนัขจิ้งจอกจับลิง นะ จับมาแล้วก็เอามาผูกไว้ที่เสาเขื่อนเสาหลัก นะพอปล่อยไปปั๊บไอสัตว์ทั้ง6ชนิดก็จะยื้อยุดฉุดกันไปเข้าที่หากินที่อาศัยของตน จระเข้จะลงน้ำนกจะบินขึ้นอากาศนะ งูจะเข้าจอมปลวกสุนัขจะเข้าบ้านสุนัขจิ้งจอกจะไปป่านะลิงก็จะไปป่านะ นั้นเมื่อมันยื้อยุดฉุดกันไปเรื่อยๆในที่สุดมันก็หมดแรงมันก็มานั่งเจ้านอนเจ้า อยู่ที่เสาเขื่อนเสาหลักนะพระองค์จึงบอกว่า ฉันใดก็ฉันนั้นถ้าเธอตั้งจิตไว้ในกาย นะกายนี้จึงเปรียบเหมือนเสาเขื่อนเสาหลักในที่สุดจิตของเธอก็จะมาสงบอยู่ที่กายคตาสตินี้ นะ นั่นก็คือการสำรวมอินทรีย์นั่นเองสำรวมใจให้ตั้งไว้อยู่กับกายของเรา กายนี้อาศัยเป็นเพียงเครื่องอาศัยระลึกเท่านั้น นะ เมื่อเราตั้งจิตอยู่กับกาย โดยปกติจิต <coughs> จะไม่อยู่นิ่ง จิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปอยู่ตลอดวันตลอดคืนตลอดเวลานี่พระองค์ได้ตรัสไว้อย่างนี้ ให้เห็นธรรมชาติของจิตว่าจิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปอยู่ตลอดวันตลอดคืน นะ จิตที่ตั้งไว้อยู่กับกายในที่สุดแล้ว ตั้งได้ตลอดไหมไม่ตลอด มันจะแสดง <coughs> อาการธรรมชาติของมันคือดับจากกายไป เมื่อดับจากกายไปปั๊บเนี่ย <coughs> จิตดวงใหม่ก็เกิดในอารมณ์ใหม่ นะผู้หลงจะเข้าไปยึดอารมณ์ใหม่ไหม ที่จิตเข้าไปรับรู้ นะ ถ้าผู้ที่ยังมีอวิชชา ไม่ตั้งจิตไว้ในกาย ก็จะไหลไปตามอารมณ์ที่จิตดวงใหม่ไปรับรู้ จึงมีการมาการไปของจิต จากจิตที่ตั้งอยู่กับกาย จึงมีเหมือนกับการรู้สึกว่าจิตเนี่ยเคลื่อนมาไปสู่อารมณ์ต่างๆเพลินไปสักพักหนึ่งดึงจิตกลับมาที่กายก็มีการกลับมาตั้งอยู่สักพักมีการเคลื่อนไปหาอารมณ์ นะ นี่พระองค์เรียกว่าการมาการไป นะ การมาไปมีได้เพราะอะไร เพราะมีตัณหาคือความอยากหรือพระองค์เรียกว่านติคือความน้อมไป <coughs> พระองค์จึงตรัสว่า นติยาอสติอาคติคตินโหติถ้าความน้อมไปไม่มีการมาการไปก็จะไม่มี ถ้าจิตไม่น้อมไปสู่อารมณ์ไม่ไปอยากได้อารมณ์นั้นๆจิตจะไม่มีการมาการไป อาคติคติยาอสติจุตูปปาโตนโหติ ถ้าการมาการไปไม่มีการเคลื่อนและการเกิดขึ้นก็ไม่มีเคลื่อนคือตาย นะ การตายและการเกิดจะไม่มีจุติ กับอุปาตะจุติกับอุบัติตายและเกิดจะไม่มี ถ้าการตายและการเกิดไม่มีพระองค์ก็บอกว่า อะไรอะไรก็ไม่มีในโลกนี้ไม่มีในโลกอื่นไม่มีในระหว่างแห่งโลกทั้งสองเอเสวันโตทุกขสะนั่นแหละคือที่สุดของทุกข์ นะ ทำยังไงจะให้จิตเนี่ยตั้งอยู่กับที่ที่เดียวนี้โดยไม่ให้มีการมาการไปนั่นก็คือการมีสติละอารมณ์ให้ไวที่สุดแล้วตั้งจิตไว้อยู่กับกาย แล้วทำอย่างไรจิตจึงจะหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายได้ <coughs> พระองค์บอกว่าเมื่อตั้งจิตอยู่กับกายแล้วให้เธออาศัยวิเวก วิเวกภายในจิตคือจิตนิ่งตั้งมั่นอยู่กับกาย อาศัยวิเวกอาศัยวิราคะความจางคลายไป อาศัยนิโรธความดับ นะจิตเกิดดับตลอดเวลา ให้มีสติให้ทันขณะที่จิตตั้งอยู่กับกายแล้วจางคลายแล้วนิโรธคือดับไป น้อมไปเพื่อโวสักคะ นะอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธ นะอันน้อมไปเพื่อโวสักคะคือการสละลงคือการปล่อยวางนะ ในจังหวะที่จิต <coughs> แสดงสัจจะความจริงของมันคือการจางคลายและดับไปนั้น ให้เราสังเกตให้ทัน ไวให้ทันนะ มีสติให้ทัน ขณะที่มันดับไป ก่อนที่จิตดวงใหม่จะเกิดขึ้น ให้เธอปล่อยวางเลยได้ไหมคือโวสักคะ ปล่อยวางไม่อยากได้จิต ไม่อยากได้วิญญาณขันธ์ไม่อยากรู้วิญญาณดวงใหม่ ไม่อยากยึดถือวิญญาณดวงใหม่ต่อไป ไม่อยากมีผู้รู้ต่อไป นะนั่นก็คือเราไม่ยึดวิญญาณนั่นเอง เราไม่อยากได้วิญญาณ มาเป็นตัวเราของเรา พระองค์บอกว่า ก็จะหลุดพ้นจากอาสวะ นะ นั่นนี่คือ ที่พระองค์ได้อธิบายขั้นตอนจนกระทั่งหลุดพ้นเพราะอาศัยจังหวะนี้ นะจึงดำรงอยู่นะ เพราะนั้น แสดงถึงความมีอยู่ที่ไม่เกิดไม่ดับมีอยู่ นะ จึงยินดีร่าเริงด้วยดี เพราะไปยินดีร่าเริงด้วยดีจึงไม่หวาดสะดุ้ง เมื่อไม่หวาดสะดุ้งย่อมปรินิพพานเฉพาะตนนั่นเทียว เธอย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วคือการเกิดสิ้นแล้ว การที่จะไปเกิด ไปยึดอะไรเป็นการเกิดขึ้นมาสิ้นแล้วการเกิดสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้วคือการประพฤติปฏิบัติ ความบริสุทธิ์ทางกายวาจาจิตจบแล้วนะ กิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้วกิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่ได้มีอีก นะ ไม่มีกิจอะไร ที่จะต้องทำอีกต่อไปแล้วถ้าเราละการเกิดของจิตได้ นะจนกระทั่ง ไม่มีการมาไม่มีการไปและหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งหลาย หลุดพ้นจากความยึดมั่น ในขันธ์ทั้งห้า นะไม่ยึดถือขันธ์ทั้งห้าเป็นตัวเราของเรา นะ นั้นตรงนี้ก็ ให้พวกเราทั้งหลายฝึก <coughs> ตั้งจิตของเราไว้ ในกายของเรานี่แหละไม่ต้องไปอาศัยอุปกรณ์อะไร นะเอาจิตตั้งอยู่กับกาย เอาจิตตั้งไว้อยู่กับลมหายใจเอาจิตตั้งไว้อยู่กับการงานที่ทำในปัจจุบัน นะ นี้คือพุทธวจนะ ที่ ทำให้เราเนี่ยมีความสุขสงบในปัจจุบันแล้วนะ วุ่นวายกับเรื่องใดๆนะ อารมณ์ใดๆก็ตาม นะถ้าต้องการความสงบของจิตก็ดึงจิตกลับมารู้ลม ที่ไหลเข้าไหลออกแค่นี้